โอเค มาดูข้อตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ อันนี้เป็น ข้อที่1นะครับ ซึ่งในบทเรียนออนไลน์ครูให้เราทำด้วยนะครับ ก็เราก็ทำไปพร้อมครูเลยเนาะ ดูวิดีโอนี้แล้วก็ทำไปพร้อมกันนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ABC นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง มีมุม C เป็นมุมฉาก ด้าน AC ยาว3เซนติเมตร ด้าน BC ยาว4เซนติเมตรเขาให้หาด้าน AB ยาวเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องวาดสามเหลี่ยมขึ้นมา1รูปนะครับ โดยจะต้องเป็นสามเหลี่ยมอะไร มุมฉาก สามเหลี่ยมนี้มีชื่อว่าสามเหลี่ยม ABC ABC ใช่ไหมเอาแล้วครูผมจะเอา A ไว้ไหน เอา C เอา B ไว้ไหนเราก็ดูนี่สิ มีมุม C เป็นอะไร เป็นมุมฉาก แสดงว่า C อยู่ตรงไหน C อยู่ตรงนี้ มีมุม C เป็นมุมฉากนะครับ ส่วนกับ A กับ B จะไว้ฝั่งไหนก็ได้ครู A ไว้นี่แล้วกัน เอา B ไว้นี่ เขาบอกว่า AC ยาว3เซนติเมตร AC ยาว3เซนติเมตร BC ยาว4เซนติเมตร BC คือตรงนี้ BC ยาว4เซนติเมตร พวกเราไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมนะครูวาดไว้ก่อนหน้านี้เนาะ มันเลยไม่เท่ากันเห็นไหมอันนี้4อันนี้3ขนาดไม่เท่ากันไม่เป็นไร เราสมมุติเอานะครับ ส่วนด้าน AB เนี่ยเราไม่รู้เลย เขาให้หา ด้านนี้ มันก็คือด้าน A ใช่ไหมด้าน A เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เราก็มาทำการหาโดยใช้สูตรพีทาโกรัส ก็คืออะไร A กำลังสอง เท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสอง A กำลังสองเราไม่รู้นะครับ เราหานะครับ ติดไว้ B กำลังสอง B เราจะเอาฝั่งไหนเป็น B ดี ครูเอา3เท่ากับ B แล้วกันเอา C เป็น C นะครับ B ก็คือ3กำลังสองอย่าลืมกำลังสองนะ บวกกับ C ก็คือ4นะครับออกเกณฑ์ผิดขอโทษที4กำลังสอง ครูครับผมเอา3เป็น C ได้ไหม เอา4เป็น B ได้ไหมนะครับ ได้แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่าครูบอกแล้วว่า สมบัติของการบวกคือมันสามารถสลับที่กันได้นะครับ แต่ให้เราจงระวังก็คือตัว A เนี่ย A ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ จะต้องอยู่ตรงข้ามมุมฉากเสมอนะครับ ให้เราจำไว้ A กำลังสองเท่ากับ3กำลังสองก็คือ3คูณ3ได้9บวกกับ4กำลังสอง4 4เป็น16นะครับเพราะฉะนั้น a กำลังสองก็คือ9บวก16เป็น25ทีนี้แล้ว a เดียวเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ทำการถอด square root 25ถอด square root 25ก็จะได้เป็นอะไร5คูณ5เพราะฉะนั้น square root 25มันก็คืออะไร คือ5นะครับ คือ5นั่นเองเราได้ a แล้วเท่ากับ5เขียนฝั่งนี้นะ5เพราะฉะนั้น ด้าน AB ยาวเท่ากับ5เซนติเมตรเราต้องเขียนหน่วยด้วย เพราะโจทย์เขากำหนดมาว่าหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับยาวเท่ากับ5เซนติเมตรตรงนี้เขาให้เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะเราก็ไปเขียนเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับครูเขียนเป็นพิมพ์เล็กไปแล้วนะครับ เพราะว่าโจทย์ก็ให้เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็เขียนเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วกัน เสร็จแล้วนะครับก็ข้อนี้ก็ทำตามครูไปเลยเนาะส่วนข้อ2นะครับข้อ2นี้เดี๋ยวเราลองทำเองนะครับลอง